ยองยองฟูยองฟูโอ้โห โอ้โห กูเอาจนได้อะ สวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็อยู่ที่ประแสนะอ่างเก็บน้ำประแสนะครับ วันนี้เราก็จะมาเทสเหยื่อนะครับ นี่ผมเอา NC crank นะครับมานะครับ เราจะมาเทสนะครับนี่ครับเป็น NC crank นะครับเป็นตัวใหม่นะครับเป็นตัว สีพิเศษนะครับ ออกแบบโดย fishingNC นะครับก็ เป็นลิ้นขาวนะครับเดี๋ยวเราก็จะตกแถวๆหน้าท่าเนี่ยไม่ต้องไกลบ้างนะครับ ก็น้ำขึ้นพอสมควรเลยวันนี้นะครับเดี๋ยวตีมาจิบกันวันนี้ นะเดี๋ยวมาดูกันว่า action จะเป็นยังไงนะครับวันนี้มีฝนด้วยรอดูนะว่าวันนี้จะได้ผลประกอบการมากน้อยแค่ไหนนะครับกับปลาชะโดเขื่อนนะครับอ่างเก็บน้ำประแส นะลุย NC crank ครับ NC crank 2 โลกว่าครับ เราก็นึกว่าเล็ก ก็นึกว่าเล็ก NC crank สีชมพูครับ โอ้ กระโดดตามมาเลย NC crank ครับโอ้โห หุ้ยหลุด โอ้โหหลุดครับ NC crank สีชมพูนะครับ ไม่ได้เปิดกล้องครับตีจิบ โอ้โหหลุด ได้ จิบใหญ่เลยนะ2-3 โลแก เกือบรอแล้ว หลุดเฉยเลย หลุดซะได้ ไม่ได้เปิดกล้องตอนติดนะ ตอน ตีแรกๆนะครับ จะเทสเหยื่อเห็นจิบตีใส่กัดเฉย ไซส์สอง <laughs> ก็กว่าได้ตัวนี้ เหมือนมัน ยังไม่นี่อยู่ ลงไม่เร็ว จิบเพียบเลย หวานมาไม่หายหมด กัด ฟองท่วมเลย <laughs> กัดสะฟองท่วมเลย กัดไม่อยู่ แม่งตบอีกแล้ว กล้องกูเบี้ยวเลย ตบอีกแล้วเอาเว้ยเอาเว้ย ดูอีกแล้ว แม่งฟองท่วมเลย โดนกูแน่คองนะ แม่จิบตุบเลอร์เลย รอครับรอ แม่จิบใหญ่ ตบเยอะ ไอ้ ตบอย่างเดียว กำลังเลยกำลังเลย แม่มันใหญ่เนี่ยกด ตบ3ที ตบฟองท่วมเลย3ที4ที ดึงแล้วครับดึงแล้ว ยอมจริงยอมจริง เอากูเอาจนได้แหละ จนได้แหละ NC crank ครับ NC crank ครับ คันมันตะโก 10 20 10 20มันตะโก 10 20หนับแต่ง gomexus นะครับกาแล็กซี่ คันมันตะโกครับ NC crank นะครับตัวนี้ สีส้มนะครับ ตัวสีพิเศษนะครับ โอ้โห โอ้โห ตัวนี้มันใหญ่กว่า ทุกตัวครับสวิงใหญ่ก็ไม่มีด้วย ติดนิดเดียว เข้าแต่ท้องเลย ใช้ gripper แล้วล่ะโอ้ใหญ่มาก ตัวนี้ใหญ่จริงครับ โอ้โหตัวนี้มี โอ้โห โอ้โหใหญ่กว่าตัวที่ผมเคยได้อีก โอ้ยติดนิดเดียวเอง นิดเดียวเองครับ ติดนิดเดียวเองครับ เงี้ยงเดียว ไม่รู้จะรอดปะนะ เงี้ยงเดียวเนี่ย อาปากไหนอยแล้ว ขอรูปหน่อยแล้ว ขอรูปหน่อย ใจเย็นใจเย็น ขอรูปหน่อย ทะลุด้วย นิดเดียวจะหลุดแล้ว ขอรูปหน่อยนะ มือสั่นเลย โอ้โหใหญ่จริง ใหญ่มาก เดี๋ยวขอรูปหน่อย อ้าปาก ขอหน่อยนะ เร็วเร็วเร็วอ้าปากหน่อย อ้าปากหน่อยดิ เร็ว อ้าปากหน่อย อย่าปล่อยแล้วอ้าปากหน่อย อย่าบิดไปอย่าบิดมาเอาทะลุละ เรียบร้อยครับ NC Crank 320 นะครับ โอ้โห มันยังมี10ครับตัวนี้ มี10โลครับตัวนี้ โอ้โห ใหญ่มากมี10โลครับตัวนี้ โห โคตรใหญ่ ใหญ่มาก โคตรใหญ่อะ แม่คอก ใหญ่ที่สุดแล้วมั้งนี่ กัด NC Crank นะครับตัวนี้ NC Crank 320นะ โอ้โห โอ้โหใช่ไหม ใหญ่กว่าไอ้นี่อีก ใหญ่กว่าตัวที่ผมได้คราวที่แล้วอีก นี่ครับกัด NC Crank นะครับ320โอ้โห น่าจะมีตัวนี้มี เกือบ10แน่นอนหนักมากครับ ตบอยู่หลายทีนะครับ โห NC Crank ครับ320ตัวนี้ลายสวยมากเลยนะครับเดี๋ยวขอเก็บภาพหน่อยนะครับ ชะโดแม่คอกนะครับ น่าจะใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ สำหรับผมนะโทฟี่เลยนะครับตัวนี้กัด NC Crank นะครับ320นะครับตัวนี้สีส้มนะครับสีส้มหลังเกตนะครับหลังพิเศษนะครับสีพิเศษที่ผมทำขึ้นมานะครับ นะเดี๋ยวผมจะปล่อยนะครับคอกตัวนี้ จะปล่อยลง ปล่อยให้เลี้ยงลูกต่อนะครับ นี่นะครับเหยื่อ NC Crank 320นะครับสีส้มนะครับ ส้มข้างเหลืองท้องส้มนะครับนี่ มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ ตัวละ200 บาทนะครับอันนี้ผมจำหน่ายเองนะครับเดี๋ยวให้ปลาพักก่อนนะครับ ใหญ่มาก บอกเลยว่าใหญ่มาก นี่ครับ ใหญ่จริงๆ ครับ ให้ปลาเขาพักก่อนนะครับ ใหญ่มาก ตบอยู่4 ทีนะครับ ท้ายก็เป็นของเรา นะครับ นี่ครับ ใหญ่มากตัวนี้มี น่าจะมีราวๆ ผมว่าไม่ต่ำกว่า8นะครับ ผมว่าไม่ต่ำกว่า8กิโลนะครับ ไม่ต่ำแน่นอน ไม่ต่ำกว่า8กิโลแน่นอนครับตัวนี้ ลายสวยมากนะครับ สวยมาก ไม่มีคนถือให้นะไม่งั้นจะถ่ายรูปสวยๆให้แล้ว นะครับ ลายสวยมากเลย นะก็ เอาเขาขึ้นมานานแล้วนะครับก็ทั้งถ่ายรูปถ่ายอะไร นะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยเขานะครับให้ไปเลี้ยงลูกต่อนะครับ ตัวนี้ก็ ฝากกันไปด้วย เฮ้ยอะไร <laughs> ขอบคุณมาก ที่ให้โทฟี่วันนี้นะ โอเคก็เดี๋ยวจะตามตีปลาจิบต่อนะครับ โอเคแข็งแรงแล้วนะครับ ผมจะปล่อยนะ ไป ไป หมดแล้วไปไหม โอเค เรียบร้อยครับ ฝากกันไปด้วยครับกับเหยื่อ NC crank นะครับ320นะครับตัวละ200 บาทนะครับ ทำสีเองนะครับโดยค่าย fishingNC นะครับโอเคฝากไปด้วย สุดยอด อะไรกัด อะไรกัด ปลาจิบแน่เลย โอ้โหใหญ่ครับ ไม่รู้แหละ แม่คอหรือเปล่าไม่ใช่ โอเค ไม่ใช่ครับ ไม่คอปลาจิบครับปลาจิบ ปลาจิบครับ ไป2 โล 3 โลได้ โอ้โห ตีปลาคอกอยู่ แรงดีมาก แรงดีมาก ติดนิดเดียว จะหลุดแล้ว อีกแล้ว เมื่อเช้าก็อย่างนี้ ถ้ายกนี่จะหลุดเนี่ย NC crank ครับ โอ้โหติดนิดเดียว เข้ามุมปากเรียบร้อย 2 โลกว่าๆครับตัวนี้ กัด NC Crank สีเดิมนะครับ สีที่ได้คอกนะครับ สี เขาเรียกสีอะไรอ่ะ เรียกว่าสีส้มเกล็ดทองแล้วกันนะ สีส้มเกล็ดทอง ปลาจิบนะครับ ตีคอกอยู่ปลา เลยคอกมาพักหนึ่ง ปลาจิบซัดเลย นะครับ ไซส์ประมาณ 2 กิโลกรัมได้ นะ กัด NC Crank นะครับ320 สีส้มนะครับ หลังเกล็ดนะครับหลังเกล็ดทองนะครับ NC Crank 320 นะครับฝากกันไปด้วยครับผมเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยนะ นะครับ ไซส์ประมาณ 2 กิโลเกือบ3 กิโลนะครับตัวนี้ นะเป็นปลา จิบนะครับก็ไม่ได้ตั้งใจตีปลาจิบนะก็ตั้งใจตีปลาคอกนะครับแต่ดันเจอ ปลาจิบเข้าชาร์จเหยื่อก่อนนะครับกัดเหยื่อ NC Crank นะครับ320นะครับเดี๋ยวตัวนี้ผมจะ ปล่อยนะครับ ปล่อยแล้วนะครับ ไป โอเค เหยื่อที่ใช้นะครับก็ NC Crank 320นะครับตีคอกอยู่ดีๆปลาจิบก็มากัดนะครับหรือไม่ก็เป็นชู้ของคอกนะครับ ก็โอเค ถือว่าผ่านนะครับกับ NC Crank 320นะครับฝากกันไว้ด้วยครับตัวละ200 บาทนะครับ นะจำหน่ายที่เพจ fishingNC เท่านั้นนะครับ
โอเคตอนนี้ผมก็ขึ้นฝั่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ฝนมานะดูนะครับ มามืดเลยนะครับก็ขอขึ้นบกก่อนเนาะก็หนีมานะหนีมาจากทางนู้นเลย ทางที่ฝนมาพอดีเลยนะครับฝากกันไปด้วยครับกับเหยื่อนะครับเหยื่อ NC Crank 320 นะครับก็เป็นเหยื่อที่ผมสั่ง body มาแล้วก็มาทำสีโดย fishingNC นะครับเป็นสีต้นฉบับของ fishingNC นะครับก็เป็นเหยื่อตีจิบตีแม่คอกนะครับไม่มีขายที่ร้านค้านะครับมีที่ fishingNC นะครับที่เพจเท่านั้นนะครับก็ตัวละ200 บาทครับฝากกันไปด้วยครับ ลักษณะเหยื่อก็จะเป็นแบบนี้ครับสีที่ทำมาใหม่นะครับสีจะออกแบบมาเรื่อยๆครับก็สามารถสั่งได้เรื่อยๆนะครับไม่จำกัดนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ทำเยอะนะครับสามารถ pre-order มาได้นะครับนี่นะครับ NC Crank ตัวนี้สีพิเศษครับสีที่โดนคอกเมื่อเช้านะครับ และโดนจิบด้วยนะครับแล้วก็สีนี้สีเขียวตัวนี้เป็นสีพิเศษนะครับ นะเป็นหลังเกล็ดนะครับเหยื่อ NC Crank 320 เนี่ยก็มีหลายสีนะครับมีหลายสีด้วยกันนะครับเลือกใช้ตามที่เราชอบนะกันนะครับก็เป็นสีที่ ผมคิดว่ามัน work ที่สุดในการตีจิบชะโดตีแม่คอกแล้วนะครับ ก็เป็นสีที่มาตรฐานนะครับ แล้วก็เป็นความชอบส่วนตัวด้วยนะครับ ก็ใครชอบก็อย่าลืมอุดหนุนกันเข้ามานะครับ แล้วก็ฝากคันที่โดนแม่คอกเมื่อเช้ากับตีจิบนะครับ มอนตโกนะครับ รอบที่แล้วเอามาตีแม่คอกนะครับ แล้วเกิดข้อผิดพลาดนะครับ สายย้อนสายเข้ามาอย่างนี้แล้วคันตั้งอยู่อย่างนี้ครับย้อนสายเข้ามามันก็เกิดข้อผิดพลาดนะครับ ก็คือคัน over action นะครับ
โอ้ NC crank ครับ โอ้ NC crank ครับ
มันก็เหมือนว่าทะแยงมุมมาเงี้ยหักมุมเกินไปนะครับ มันก็เลยทำให้หักนะครับ แต่เมื่อเช้าเนี่ยโดนเนี่ยตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าใหญ่กว่าตัวที่ผ่านมานะครับ ใหญ่มากๆนะครับ คันก็ไม่เป็นไรนะครับ มันไม่ได้เกิด over action ครับ คันก็ปลาก็จะลงปกตินะครับ ไม่เกิด over action ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ก็คัน Hemingway นะครับ Montago นะครับ จากค่ายสยามโซ weight 10 20 นะครับ มี spinning กับ bait นะครับ มีแค่ weight เดียวนะครับ แล้วก็มี spinning กับ bait เท่านั้น ตัวนี้จะยาว 6 ฟุต 5 นะครับ 1 ท่อนนะครับ เป็น weight MH Montago Hemingway Montago แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เนี่ย วันนี้หล่อมากๆนะครับ กับอุปกรณ์แต่งรอกจาก gomexus นะครับ ตัวนี้เป็น knob Galaxy นะครับ 22มิลลิเมตรนะครับ Galaxy Air นะครับ แขนคาร์บอนขนาด 85 ของ gomexus นะครับ แต่งเป็นโทนทองหมดเลยหล่อมากๆนะครับ โอเคก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อติดตามคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ถือว่าสำเร็จ นะประเทศเหยื่อเฉยๆนะวันนี้ ถือว่าสำเร็จก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะครับ มีทั้งน้ำจืดน้ำเค็มครับ ไปทุกที่ที่มีปลานะครับ ไป โอเค ลากันไปก่อน ฝนมาแล้ว ไป see you.